ลูกชิ้นอาหารยอดนิยมในช่วงนี้เลยทีเดียว
โอ้นี่นี่
จริง
แล้วต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่บุรีรัมย์ที่เขามีร้านเด็ดหลายๆจังหวัดก็มีอย่างเช่นร้านนี้อยู่ที่สระบุรี
ค่ะ อืม
โอ้นี่
อ้าวปิ้งกันให้ดูตรงนี้เลยแล้วเขามีเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครเคล็ดลับที่ว่ายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อุ้ย ยังไง
อุ้ยนี่เขาใส่อะไรอ่ะหม่าล่าเหรอ
เฮ้ย เอ้ยโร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 ย
เป็นซอสน้ำจิ้มของเขาแล้วเขาจะมีสังเกตคุณดูลูกชิ้นทำไมมันไม่กลมๆใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่มันแบนๆอ่ะ
เออ
เขามีการเสียบไม้แล้วก็แบ่งผ่าครึ่งอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
กลายเป็นลูกชิ้นแบบครึ่งนึงอ่ะเอ้ยแปลกไหมล่ะ
คือมันจะได้แบบว่ามีส่วนสัมผัสกับตัวน้ำจิ้มได้อย่างทั่วถึง
ด้วยแล้วก็ขายในราคาย่อมเยาเผื่อบางคนแบบว่าอยากจะกินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนั้น
เฮ้ยดีจังเลย
ไปดูกันค่ะว่าร้านนี้คือร้านลูกชิ้นปิ้งสูตรโบราณโดยคุณยายจวงจตุวัน ยายจวงอายุ71ปีแล้วนะคะ
อา
ขายมาตั้งแต่สมัยสาวๆรวมเวลาก็ประมาณสัก50ปีได้
ครับ
ขายอยู่ที่บริเวณข้างเทศบาลเมืองจังหวัดสระบุรีนี่แหละ
อืม
ยายจวงบอกว่าลูกชิ้นที่ทำเนี่ยมี2แบบ
อา
แบบแรกคือเสียบทั้งลูกเลยกลมๆ
อ๋อ
อีกแบบหนึ่งอย่างที่ดูไปเมื่อสักครู่คือเอามาผ่าซีก
เออ
แล้วก็ขายไม้ละ5บาทเท่านั้น
อ๋อ
ราคาย่อมเยานะคะ
ครับ
ส่วนสูตรเด็ดก็คือว่า คุณยายเนี่ยนะจะปิ้งลูกชิ้นก่อน
อืม
สักพักหนึ่งก็จะเอาไป จิ้มน้ำจิ้มครั้งหนึ่งแล้วก็ลงไปปิ้งอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันซึมเข้าไป
มันเข้าเนื้อ
เออมันเข้าเนื้อนะ
ใช่รสชาติก็จะเข้มข้นมากขึ้นน้ำจิ้มก็จะเข้าไปในเนื้อลูกชิ้นแบบนี้เนี่ย
อืม
เออ
ไปป้ายเข้าไปแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกป่นทำเองด้วย
อ๋อ
ๆอ๋อเหรอ
ค่ะ แซ่บซีดขนาดไหนคุณคิดภาพเอาเองจินตนาการไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณนึกภาพดูนะไอ้ลูกชิ้นที่มันปิ้งๆแล้วมีน้ำมันเคลือบๆเงี้ยมันจะกรอบๆนิดหนึ่งนะ
ใช
ถูก่
ใช่ไหม
ได้ทั้งกลิ่นได้
หนังมันจะกรอบๆ
แล้วมันจะแบบ
ทั้งรส
อะเออ
เผ็ดๆแบบพริกป่นน่ะ
เนาะ
เออ
ปกติลูกชิ้นเขาจะใช้พริกตำไง
นี่ๆๆจิ้มแล้วจิ้มแล้วยังไงต่อ
ค่ะ แล้วก็เอาไปปิ้งอีกรอบหนึ่
จิ้มแล้ว
นี่ไง
งให้น้ำมันซึมเข้าไปแล้วโรยพริกป่นโอ้ยคุณขาใครอยากจะไปลองนะคะบอกหน่อยว่าไปให้ถูกเวลาเพราะว่าคุณยายเนี่ยเปิดร้าน9
โอ้ย เข้มข้น
โมงเช้าจนถึง 3 โมงเย็นเท่านั้น
เออ อา
ในช่วง6 ชั่วโมงสายๆจนถึงบ่ายๆ
โอ้
นะคะอยู่ที่สระบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ขายอยู่บริเวณข้างๆเทศบาลเมืองจังหวัดสระบุรีนะลูกชิ้นยายจวงนะคุณผู้ชมนะ
อ๋อ
บอกกันแล้วกันของอร่อยแบบนี้มีมาฝากกันละค่ะ
ครับ เอาล่ะเห็นแล้วแหมน่ากินน่าทานเนาะ
อุ้ยน่าทานมาก จริงคือต้องดูว่าน้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนที่อื่นด้วยอ่ะ
เออ จริงนะ
ใช่
คุณดูดิน้ำจิ้มเขาจะแบบว่ามีแบบเนี่ยเห็นไหมมีพริกแล้วก็มีแบบ
โอ๊ยนี่เฮ้ยมันจะดูแบบใสๆอะมันจะไม่ยืด
ใช่มันจะดูไม่เหนียวข้นเพราะว่าเขาชุบหลายรอบ
เออ เฮ้ยแล้ว
นี่
ทานกับแตงกวา
โอ้โฮแตงกวา
ลูกชิ้นกับแตงกวานี่คู่กันมาก
แล้วต้องฝานของขวางยาวๆอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
แนวยาว
มามันแบนๆสั้นๆไม่เอานะ
ดิฉันกัดทั้งลูกเลยบางทีไม่ทันใจ
แล้วแต่ตาม
คุณรีบเหรอ
ใช่
อัธยาศัย
<chuckles>